Cat and Cher สวัสดีครับ ผมเชอ Cat and Cher ครับผมวิดีโอนี้ผมก็มาอยู่ที่ dungeon Niflheim นะ ผมอยู่ที่ Niflheim นะครับ ก็ผมเล่น crusader เนอะเลเวล93นะครับ ก็ไอ้ map เนี้ยผมมาฟาร์มไอ้ map ชั้น 2 ของ Niflheim นะ ไม่ได้ชั้น 1 นะครับ ชั้น 1 คนมันเยอะไปหน่อยนะครับ ผมเลยมาฟาร์มชั้น 2 นะครับ แต่ชั้น 2 ก็แบบ มีมอนแบบโหดๆทั้งนั้นเลยนะ และให้ EXP สูงๆทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็แบบแต่มอนมันน้อยไปหน่อยนะ มอนมันน้อยไปนะครับ แล้วก็ขยะที่ Niflheim เนี่ยมันจะแพงมากเลยนะ ผมก็เล่น crusader นะครับ ฟาร์มไปทั้งหมด 6 GUM 6 ยาเร่งนั่นเอง แล้วก็ได้ขยะมาหมดแล้วแหละนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปขายขยะกันตอนท้าย แต่ผมมารีวิว map นี้ก่อนนะว่าแบบ ผมมา map นี้นะครับ อย่าลืมของต้องเต็มตัวนะ ถ้าของมาน้อยๆแล้วก็ จะแบบฟาร์มไม่ค่อยได้นะ และที่ขายไม่ได้เลยก็คือมัฟวิปเปอร์นะครับ เพื่อให้เอาฟรีเพิ่มขึ้นอีก 20 อ่ะ ไม่งั้นมันจะหลบไม่พ้นนะครับถ้ามา map เนี้ย แล้วไม่ได้ใส่มัฟวิปเปอร์มา แล้วก็คนที่จะมา map นี้ได้ก็เร็วมาสัก 85 ขึ้นไปนะครับ เอา crusader เร็ว85 ขึ้นไป มาได้นะครับ เนี่ยผมก็ Holy Cross อย่างเงี้ยมาเรื่อยๆนะครับ ฟรีหลบสัก 300เนี่ยครับ ถ้าต่ำกว่านั้นแล้วก็มันจะหลบไม่พ้นและโดนมันตีเข้าทีละพันกว่าเลยเนี่ยครับ มันตีแรงมากเลยนะมอนที่นี่เนี่ยตีทีโอ้โหแทบกระอักเลือดเลยอ่ะ ก็แบบประมาณนี้เนะฟาร์มแบบนี้เนี่ย ผมก็ status เท่านี้นะ แล้วก็ของเท่านี้นะครับ มาฟาร์มทั้งหมด 6 GUM 6 ยาเร่งให้ดูกัน แล้วมาดูกันนะตอนท้ายว่าขยะมันจะขายได้เท่าไหร่เนะ ก็มาที่นี่ไม่ต้องใช้ของปั๊มอะไรเลยนะ ผมก็อุตส่าห์ไปซื้อคลิปต่ายฟ้ามาเนี่ยตอนนึกว่ามันจำเป็นต้องปั๊มแต่จริงๆแล้วไม่ต้องปั๊มเลยนะ ถ้าแบบฟรีเราถึงนะครับ ถ้าฟรีเราถึงเนี่ยมันก็จะหลบมอนได้แบบชิวๆเลยแหละ ถ้ามันไม่ลุมเราเนี่ยครับ ผมก็ status เท่านี้นะ แล้วก็ยังไม่ได้อัพเลยนะครับ ไม่รู้จะอัพอันไหนต่อนะครับ จะอัพ strength 99เลยดีไหมก็ยังไม่แน่ใจนะครับ ก็เลยเก็บไว้ก่อนนั่นเอง ก็ยังไม่แน่ใจนะก็เลยเก็บไว้นะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปขายขยะกันนะตอนท้าย map นี้มันก็แบบทางเดินมันจะแคบๆหน่อยนะครับ ไม่มีแบบที่วิ่งเล่นให้เรามากมายนะ ทางเดินก็จะแบบแคบๆนะครับ เล็กนิดเดียวนะครับทางเดิน แออัดกันน่าดูเลยนะครับ ผมก็กดกัมไปนะ ทั้งหมด6กัมนะขยะก็ตกรัวๆเลยนะ ตกรัวๆเลยนะครับและขยะที่นี่ก็แพงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะคุ้มไหมเนอะสำหรับกดกัมที่นี่นะไปกลับเมืองกันก่อนนะครับ กลับเมืองกัน แล้วก็ที่นี่นะครับมันจะมีตัวต้นไม้ด้วยเนี่ย ไอตัวต้นไม้อ่ะมันตกไอ้นี่นะตกไม้ผีด้วยแต่โอกาสตกมันน้อยมากเลยเนี่ย โอ้โหได้ผ้าปิดปากมา2อันเลยเนี่ย อ่ะมีรูด้วย โอเค แล้วก็6กัมมันจะได้ประมาณเท่าไหร่เนี่ยตอนแรกผมกะจะฟาร์ม10กัมนะครับแต่ฟาร์มไปแล้วมันเบื่อนะครับ พอฟาร์มไปเรื่อยๆแล้วมันก็เบื่อนะครับ <laughs> ผมเบื่อนะครับ เดี๋ยว map ต่อไปไป map อื่นต่อนะ map นี้เบื่อแล้วนะครับ ขยะผมก็เก็บมาแล้วนะครับ อยู่ในตัวพ่อค้านั่นแหละนะครับ ปั๊บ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 เดี๋ยวไปดูราคาขยะดิโคตรแพงเลยนะครับ โอเคขยะได้มาแล้วแล้วก็ที่นี่มันตกมีดที่นี่ด้วยครับ เดี๋ยวก่อนนะ มันตกมีดไหนวะ อ๋อมันตกมีดนี่ นี่ครับมันตก kitchen knife นะครับคือ critical บวก30นั่นเอง มีดนี้ก็ไม่รู้มีใครใช้หรือเปล่านะแต่แบบมันบวกคิ30เลยนะครับดีมากเลยแหละ โคตรเจ๋งเลยนะ มาขายขยะกันชิ้นแรกก็อันนี้ไม่เอาอันนี้ไม่ขายนะครับไอ red gem อีลูก็ไม่ต้องไปนับมันนะครับ นี่ชิ้นนี้ครับเข็มขึ้นสนิม อันละ320เลยนะครับมี181อัน 57,000นะครับ แล้วก็มี อุปกรณ์ถักไหมพรมนะ200กว่าอันนะครับมี197โหอันนี้แพงจริง ตุ๊กตาเนี่ยครับ อันละ474เลย ปาก170,000แล้วเนี่ยครับแล้วก็มีไม้ถูกตัดทิ้งไว้เนี่ยครับมันก็ไม่แพงนะอันละ200กว่านะครับมี300กว่าอันตกง่าย แล้วก็เชือก อันละ181นะครับได้มา400กว่าอัน โอ้โห ไอหัวดูลาฮานเนี่ยครับ หัวเกาะดูลาฮานขายได้600กว่า โอ้โคตรแพงเลยเนี่ยครับ แล้วก็ เกาะของดูลาฮานนะครับอันละ367หัวใจ นี่ เป็นฝ้ายเนี่ยเป็นฝ้ายรูปหัวใจเป็นเหมือนหมอนอ่ะอันละ386นะครับ 480,000แล้วนะ แล้วก็ มีนี่ เรียกว่าอะไรอะผ้าคลุมเก่าๆนะครับอันละ487นั่นเอง ขายไป 540,000 แล้วก็ทับทิมนะครับทับทิมแห่งความชั่วร้าย279นะครับแต่อันเนี้ยมันแพงสุดแล้วนะไอ้กรอบรูปอันเนี้ยอันละ944เลยเนี่ยมี55อัน ป้า600,000แล้วนะครับ แล้วก็มีกรงนะกรงเอาไว้ขังค้างคาวเนี่ยครับอันละ409อันนี้ โอลิก็ไม่ต้องไปนับมันเนี่ยครับ ถุงเท้าเนี่ยครับอันละ427โอ้โหแพงเหมือนกัน แล้วก็ตุ๊กตาแมวเนี่ยตุ๊กตาแมวดำ อันละ669โอ้แพงเหมือนกัน แล้วก็สีเขียวหนืดๆนะครับอัน149นะครับ แล้วก็ดาบแล้วก็มีดขึ้นสนิมนะครับ827อ่ะโอ้โห ก็แพงเลยนะครับแล้วก็เศษเหลือๆ ปั๊บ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 หมดแล้วนะครับ ก็ได้ทั้งหมดแดมแดมแดม860,000นั่นเองนะครับ ก็6 กรัมเนอะเดี๋ยวผมดูราคากรัมก่อนนะ ตอนนี้กรัมมันราคาเท่าไหร่นะ กรัมอยู่ที่ 900,000นะครับก็คือ 1M นั่นแหละ กรัมนะครับกรัมก็คือ 1M อ้าว พอคลิกอันนี้ปุ๊บมันปิดไปเลยนะครับ แป๊บนึงขายก่อนขายใหม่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  800,000 กว่า 860,000นั่นเอง ก็ขายไปเลยนะ 860,000ก็คือ ก็6กรัมก็กำไร 300K อ่ะก็คือกรัมหนึ่งก็ต้องค่าเฉลี่ยแล้วมันก็ 100K แล้วนะครับ กรัมหนึ่งกล่องมี10อันมันก็ตกอันละแสนแล้วนะครับ6กรัมก็ 600,000 ก็กำไร 300K นะครับ โอ้โหน้อยมากเลยนะ น้อยจริงๆนะเนี่ย โอ้โหไม่คุ้มเลยนะครับ นี่ถ้าฟาร์มครบทั้งหมด10กรัมก็ได้ M กว่าๆเองนะ ไม่คุ้มครับมาที่นี่กดกรัมผมดูแล้วว่ากำไรแค่ 300K อย่างนี้ ไม่คุ้มเลยครับ ไป map โซฮีไปล่าตาวิ่งยังดีสักกว่าอีกนะเนี่ย โอ้โห map นี้ไม่คุ้มเลยนะ ผมก็นึกว่า map นี้มันจะคุ้มซะอีกแต่จริงๆแล้วไม่คุ้มเนี่ยกดกัม แต่มันก็คงยังไม่ได้รวมโอลิกับอีลูไปนะโอลิ2ก้อนอีลู2ก้อนนะครับ โอเค ก็วิดีโอนี้ก็เท่านี้นะครับแล้วก็เจอกันวิดีโอหน้านะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็จัดเกม Ragnarok ออกมาเรื่อยๆแล้วล่ะนะครับ ก็เจอกันวิดีโอหน้าครับเดี๋ยวนี้ผมไปแล้วนะวิดีโอหน้าผม guideline ไว้ก่อนว่าผมจะไปพีระมิดนะครับไปล่าตัวมัมมี่มันตกไอ้นี่ไง มันตกพานาเนี่ยครับไอ้พานาที่เขาเอาไว้แก้สถานะต่างๆนั่นเองนะ เจอกันวิดีโอหน้านะครับเดี๋ยวนี้ผมไปแล้วนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย Cat and Cher.